ปวดหลังปวดบ่าปวดข้อมือ เหมือนจะเป็น office Syndrome แต่ไม่รู้จะเริ่มรักษายังไงดี คือแตงเป็นคนทำงานกับมือถือคอมตลอด นั่งนานๆแล้วจะปวดแบบตื้อๆจี๊ดๆโดยเฉพาะข้อมือกับหลัง เลยลองหาข้อมูลจนเจอว่าโรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการ เขามีโปรแกรมรักษา office Syndrome โดยเฉพาะ ทั้ง Shockwave PMS Hot Pack Ultrasound แล้วแต่อาการของเคสเลย คุณหมอวิเคราะห์ว่าเรามีจุดอักเสบลึกหลายจุดเลย เลยแนะนำให้ทำ PMS คู่กับอัลตราซาวด์แล้วก็ Hot Pack ตอนทำจะรู้สึกว่าจะตึงๆกล้ามเนื้อตรงจุดที่ตึง ตัว PMS จะใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คือเขาจะยิงคลื่นลึกลงไปช่วยคลายกล้ามเนื้อที่แข็งบริเวณเฉพาะจุดเลย คือแม่นมาก พอได้ทำรอบแรกก็รู้เลยว่าตัวเบาขึ้นทันทีแบบไม่จี๊ดไม่ชา คือแบบตัวเบาสบายขึ้นเยอะเลย ใครที่ทำงานออฟฟิศหรือปวดเรื้อรัง อย่ารอให้ปวดจนเรื้อรัง แนะนำให้ลองไปตรวจและรักษาดู มาให้แพทย์ช่วยวิเคราะห์ก่อนว่าอาการเราคืออะไร จะได้รักษาให้ถูกจุด แตงมาทำที่โรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการสะดวกมาก คุณหมอและเจ้าหน้าที่ therapist คือมืออาชีพมากๆ โรงพยาบาลก็สะอาดปลอดภัย ใครสนใจเหมือนแตงสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของโรงพยาบาล หรือสอบถามกับโรงพยาบาลได้โดยตรงเลยนะ